สวัสดีครับ Songkran DIY นะครับ วันนี้ผมก็จะเอาบล็อกไร้สาย OSUKA ตัวสีเหลืองนะครับ ก็จะเป็นรุ่นเก่านะครับ ตัวนี้ OSID สามแปดศูนย์ แรงบิด สามร้อยแปดสิบ นิวตันเมตรนะครับ มาทดสอบขันน็อตที่มีความแน่นมากๆให้ชมกันนะว่ามันจะสามารถขันออกไม่ออกนะครับ ซึ่งวันนั้นเนี่ยผมก็เอาตัวนี้นะครับมาลองขันน็อตที่มีความแน่นระดับ สามร้อยสามสิบเก้า นิวตันเมตรให้ชมกัน ก็ปรากฏว่าสามารถขันออกได้สบายๆนะครับสำหรับตัวนี้ แล้วก็เลยมีคนสอบถามเข้ามาแล้วไอตัวสีเหลืองเนี่ยสามารถขันออกได้ไหม ความแน่นระดับ สามร้อยสามสิบเก้า นิวตันเมตรนะวันนี้ผมก็เลยจะมาลองให้ชมกันนะครับสำหรับบล็อกไร้สาย OSUKA ตัวนี้นะครับ ทั้งคู่ก็จะเป็นมอเตอร์ brushless ทั้งคู่นะเพียงแต่ว่าเป็นคนละรุ่นกัน อันนี้รุ่นเก่า อันนี้รุ่นใหม่นะครับ แล้วก็แรงบิดต่างกันด้วย สามร้อยแปดสิบ นิวตันเมตร แล้วก็ สี่ร้อยยี่สิบ นิวตันเมตรนะครับ ผมก็จะมาใช้กับประแจปอนตัวเดิมนี่แหละนะครับ ซึ่งมันสามารถขันได้สูงสุดอยู่ที่ สามร้อยสามสิบแปดจุดเก้า นิวตันเมตร หรือว่าประมาณ สามร้อยสามสิบเก้า นิวตันเมตรนั่นเองนะครับ เดี๋ยวจะลองขันน็อตนะสี่ตัวเลยนะครับ ให้มีความแน่นอยู่ที่ระดับ สามร้อยสามสิบเก้า นิวตันเมตร แล้วก็จะลองให้ชมกันนะครับ ว่าตัวสีเหลืองเนี่ยสามารถที่จะเอาออกได้ไหมนะครับ อ่ะ เดี๋ยวมาลุยกันเลยนะครับ อ่ะ เดี๋ยวมาลองกันนะครับ ตัวสีเหลืองเลยนะครับ ว่าจะออกไม่ออกนะครับ สรุปแล้วนะครับ ก็คือทั้งตัวสีเหลืองแล้วก็สีเทา ตัวนี้ สามร้อยแปดสิบ นิวตันเมตร ตัวนี้ สี่ร้อยยี่สิบ นิวตันเมตร สามารถขันน็อตที่มีความแน่นระดับ สามร้อยสามสิบเก้า นิวตันเมตร ออกได้สบายเลยนะครับ ก็มาทดสอบให้ชมกันนะครับ สั้นๆเนาะ สำหรับคลิปวิดีโอนี้ก็น่าจะจบแค่นี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวคลิปหน้าเราค่อยเจอกันใหม่ ขอบคุณทุกท่านมากนะครับ ที่ติดตามรับชม สวัสดีครับ